สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันดึกหน่อยนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม แล้วนะจ๊ะ ที่หยกยังอยู่ที่ฝรั่งเศสนะจ๊ะ ที่มาดึกนี้ไม่ใช่อะไร เพิ่งไปเชียร์บอลกลับมา ฝรั่งเศสชนะ เย้ เราอยู่บ้านเขาเราก็ต้องเชียร์ทีมเขานะจ๊ะ เออ รู้สึกว่าเมื่อกี้จะ ห้าสอง ปะ อืม ก็คืออยู่นี่อะค่ะ มันจะมีเหมือนแบบ ถ้าเกิดว่าพูดแบบภาษาชาวบ้านเหมือนประเทศไทยเนาะ ก็แบบว่าฟุตบอลกลางแจ้งไปดูบอลกลางแจ้งอะไรประมาณนั้นอยู่ในสวนเขาจัดอยู่ในสวนเป็นสวนสาธารณะอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีจอ อืม ให้แบบว่าบุคคลในหมู่บ้านให้ชาว ให้ ให้ผู้ชม เออ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ เขาเปิดให้เข้าไปดูอย่างนั้นอ่ะ เออ ประมาณแบบสวนสาธารณะแล้วเปิดให้เข้าไปชมฟุตบอลได้นะจ๊ะ มีจอมีทีวีให้ดูมีอาหารขายมีนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ ก็ไปดูตั้งแต่เริ่มแข่งจนจบนะจ๊ะ จนฝรั่งเศสชนะเข้ารอบแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ ขณะที่ดูอยู่ฝรั่งเศสเตะเข้าลูกไหนนะคะ ก็จะมีคนสาดน้ำมา ทีนี้พอมันสาดน้ำมาใช่ปะก็คือมันมาถูก โต๊ะพวกหยกที่อยู่ข้างหน้า อ่ะ แล้วก็ถูกคนข้างๆ ซึ่งเป็นคนฝรั่งเศสนะจ๊ะ แล้วก็ เอาง่ายๆแบบว่าหยกโต๊ะหยกนั่งอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วข้างหลังอ่ะ เออ หลังโต๊ะอ่ะ มันเป็นโต๊ะที่สาดน้ำ แล้วฝั่งซ้ายมืออ่ะ เออเป็นผู้ถูกกระทำ อ่ะ อันนั้นก็โดนสาดน้ำด้วยเหมือนกัน แล้วฝั่งขวา ฝั่งขวารู้สึกว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับ ไอ้กลุ่มที่สาดน้ำ เออ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เริ่มเมาเหล้า แล้วก็วุ่นวายอาละวาดไปทั่วนะจ๊ะ แล้วก็เหมือนกับแบบ พูดง่ายๆแบบกำลังจะมีเรื่องกันกำลังจะตีกันอะเออ คือแบบถ้าเกิดว่า ตอนแรกอะฝรั่งได้สี่เออฝรั่งเศสได้สี่ลูกใช่ปะเออมันสาดน้ำมาทั้งสี่รอบเลย พวกหยกคิดว่าถ้าเกิดว่ามีมีลูกที่ห้าอ่าไอ้ลูกลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายลูกที่หกเออถ้ามีลูกสุดท้าย มันต้องตีกันแน่ๆอะไรประมาณนี้เนาะเออก็นั่งนั่งเฝ้านั่งดูว่าเมื่อไหร่มันจะตีกันอะไรประมาณนี้แบบเออคือแบบหมั่นไส้มากคือแบบอากาศก็แบบหนาวๆน่าจะประมาณสิบองศาเพราะว่าอยู่ในสวนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิปกติก็น่าจะประมาณสิบห้า สิบหกองศาเออแต่ว่าพวกอยู่อยู่ในสวนมันเลยหนาวมากแล้วมีลมแล้วแบบยังมีน้ำอีกอะคือแบบไม่ไหวแล้วแล้วสาดมาทุกรอบที่ฝรั่งเศสเตะเข้าเออก็เลยแบบ คือโมโหมากอ่ะเออแล้วแบบว่าคนข้างๆมันโมโหมากกว่า แล้วบังเอิญว่ามันดันเป็นแบบว่าพวกแบบบ้านเดียวกันพูดภาษาพูดภาษาเดียวกันนะของพวกอยู่มันพูดกันคนละภาษาไงมันก็เลยแบบว่านิดนึงแบบด่ามันไปมันก็ไม่รู้เรื่องใช่ปะเออนั่นแหละแล้วคือแบบถ้าเกิดว่ามันยิงเข้าอีกสักลูกนะแบบได้ตีกันแน่ๆแต่บังเอิญว่าไม่เข้าหมดเวลาก่อนแบบเสียดายมากนะจ๊ะก็ เอาไว้เดี๋ยวแมตช์ไหน เออหยกถ่ายคลิปมาด้วยนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าอยู่ในมือถือนะ เดี๋ยวหยกเอาลงคอมแล้วเดี๋ยวหยกเอามาให้ดูแล้วกันเนาะ เออ เดี๋ยวคืนนี้หยกไปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำสระผมก่อน น้ำค้างลงเกาะหัวเสียงเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่สบาย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หยกจะถ่ายคลิปมาให้ดูเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปเที่ยวเอ่อจำชื่อไม่ได้ละ แล้วเดี๋ยวมาบอกอีกทีแล้วกันเนาะ แล้วไปแล้วนะคะ ฝันดีค่ะ